สวัสดีค่ะ ชื่อจันทิพย์อยู่สมบูรณ์นะคะ อยู่ตำบลบ้านหลวงอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเรื่องการปลูกข้าวโพดนะคะ ปลูกข้าวโพดของเรา ตอนแรกก่อนที่จะลงนะคะ เอาวีแพนด้าของเราคลุกเคล้าเม็ดข้าวโพดนะคะ แล้วคลุกเคล้าแล้วก็เอาเอามาหยอดค่ะ
ค่ะ
พอหยอดได้ประมาณสักสามคืน มันก็จะเริ่มแทงหน่อ หน่อก็จะอ้วนสมบูรณ์มาก แล้วก็ใบนะคะ ปกติมันจะแบนนั่นนะคะแต่นี้พอเราใช้วีแพนด้าของเรานะ ใบมันก็จะเขียวตั้งค่ะ แล้วลำต้นนะคะ จะแข็งแรงมาก ลำต้นของเราจะสมบูรณ์นะคะ รากก็จะดีมากเลย จะสมบูรณ์ ไม่ล้ม ไม่ล้มไม่เอ็น แล้วก็ปราศจากโรคนะคะ ปกติของไร่อื่นเขาจะเป็นใบลายกันแต่ว่าของเราไม่เป็นค่ะ
อืม ค่ะตอนตอนนี้